หิ่งห้อยเพื่อนบ้าน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหิ่งห้อยเพื่อนบ้าน แสงเล็กๆ ที่รวมกัน กับผมภูครับ
และดาวค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกทนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว กับภารกิจสำคัญที่จะเปลี่ยนประเทศของเรา วันนี้เราสองคนไม่ได้มามือเปล่า แต่เราพกพาความรู้จากหนังสือเล่มหนึ่งที่ดาวบอกเลยว่า อ่านจบแล้วเหมือนได้เปิดโลกใบใหม่เลยค่ะ
ใช่ครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า How Minds Change หรือแปลเป็นไทยง่าย ๆ ว่า ความคิดคนเราเปลี่ยนกันได้อย่างไร เขียนด้วยคุณเดวิดแมคเรนีซึ่งเนื้อหาในเล่มนี้มันจำเป็นมากครับสำหรับยุคสมัยนี้
จำเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงเนื้อหาในบทที่ 1 วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบทนำของหนังสือเล่มนี้กันก่อน ซึ่งแค่บทนำก็น่าสนใจจนวางไม่ลงแล้วค่ะ
งั้นผมขอเริ่มด้วยคำถามแทงใจดำคุณผู้ฟังก่อนเลยครับ เคยไหมครับ เวลาที่คุณไปเถียงกับใครสักคน อาจจะเป็นเพื่อน เป็นแฟน หรือคนในครอบครัว เรื่องการเมือง เรื่องความเชื่อ หรือเรื่องอะไรก็ได้ คุณเตรียมข้อมูลไปแน่นปึก กะว่างานนี้ชนะใสๆ
แต่ผลลัพธ์กลับตาลปัตรใช่ไหมคะ แทนที่เขาจะฟังแล้วบอกว่า เออ เธอพูดถูกนะ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เขากลับยิ่งโมโห ยิ่งเถียงคอเป็นเอ็น แถมดูเหมือนเขาจะยิ่งเชื่อมั่นในความผิดๆของตัวเองหนักกว่าเดิมเสียอีก
นั่นแหละครับ จุดที่ทำให้หลายคนท้อจนอยากจะถอดใจ เหมือนกับคุณเดวิดผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เลยครับ เขาเล่าว่าเมื่อก่อนเขาเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายสุดๆ เกี่ยวกับการเปลี่ยนใจคน
ต้องเล่าพื้นเพเขานิดนึงค่ะ คุณเดวิดแกเป็นนักเขียนเรื่องจิตวิทยา แกเขียนหนังสือมาแล้วสองเล่ม เกี่ยวกับเรื่องความลำเอียงของสมอง หรือที่เรียกว่า bias และเรื่องตรรกะวิบัติ แกศึกษาเรื่องพวกนี้จนแกเชื่อฝังหัวเลยว่า มนุษย์เราเนี่ยไร้เหตุผลสิ้นดี
ใช่ครับ แกถึงขั้นประกาศออกใหม่ บนเวที หรือในบทความของแกบ่อยๆ เลยว่า มันไม่มีประโยชน์หรอกที่จะไปพยายามเปลี่ยนใจใคร โดยเฉพาะเรื่องการเมือง เรื่องความงมงาย หรือทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ แกบอกว่าเสียเวลาเปล่า
ซึ่งความรู้สึกสิ้นหวังของแกเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะคะ แต่มันมาจากประสบการณ์ตรงในชีวิตแกเลย คุณเดวิดแกโตมาในรัฐมิสซิสซิปปีทางตอนใต้ของอเมริกา ซึ่งสังคมที่นั่นค่อนข้างจะหัวโบราณมากๆ
นึกภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนสังคมต่างจังหวัดบ้านเราในยุคก่อนๆครับ ที่ผู้ใหญ่เขาจะมีความเชื่อที่เคร่งครัดมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนา เรื่องที่บอกว่าการรักเพศเดียวกันเป็นบาป หรือเรื่องวิทยาศาสตร์อย่างทฤษฎีวิวัฒนาการ คนแถวนี้ก็มองเป็นแค่ทฤษฎีมั่วๆ
ทีนี้พอคุณเดวิดแกโตขึ้น ได้เรียนรู้โลกกว้างจากอินเทอร์เน็ต จากหนัง จากข่าวสาร มันก็เกิดความขัดแย้งสิคะ สิ่งที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกันรู้ กับสิ่งที่ครอบครัวเชื่อ มันคนละเรื่องกันเลย จะเถียงก็ไม่ได้ จะคุยด้วยเหตุผลก็ทะเลาะกันบ้านแตก
สุดท้ายเขาก็เลยเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงครับ คิดว่าเงียบๆไว้ดีกว่า เพราะคิดว่ายังไงก็เปลี่ยนใจคนรุ่นเก่าไม่ได้ จนกระทั่งแกได้ไปทำงานเป็นนักข่าววิทยาศาสตร์ และต้องดูแลเพจ Facebook ให้กับสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น
ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดพีค วันหนึ่งมีนักอุตุนิยมวิทยาของสถานี ออกมาอธิบายข่าวเรื่องภาวะโลกร้อน ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ มันเกิดจากฝีมือมนุษย์นะ มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจน
คุณเดวิดแกก็ทำหน้าที่ของแกครับ คือเอาลิงก์ข้อมูล เอาบทความวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญ ไปแปะในคอมเมนต์เพื่อยืนยันข้อมูลนั้น แกคิดแบบซื่อๆเลยว่า เดี๋ยวพอคนเห็นข้อเท็จจริง เห็นหลักฐานก็คงจะหยุดเถียงแล้วยอมรับความจริง
แต่ที่ไหนได้กลายเป็นว่าทัวร์ลงค่ะ คอมเมนต์ด่ากราดเต็มไปหมด ยิ่งคุณเดวิดเอาลิงก์ข้อมูลไปแปะสู้ คนทางบ้านก็ยิ่งไปหาลิงก์มั่วๆมาแปะสวนกลับ แกบอกว่าวันนั้นทั้งวันเหมือนว่าแกมัวแต่เล่นเกมทุบตัวตุ่นอยู่หน้าคอมพิวเตอร์
นึกภาพเกมทุบตัวตุ่นตามงานวัดนะครับ ที่พอเราเอาค้อนทุบหัวตัวนี้ลงไป อีกตัวก็โผล่ขึ้นมาทางนู้น ทุบทางนู้นก็โผล่ทางนี้ ไม่จบไม่สิ้น การเถียงด้วยข้อมูลของคุณเดวิดก็เป็นแบบนั้นเลยครับ ยิ่งแปะข้อมูล คนยิ่งโกรธ ยิ่งต่อต้าน
และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มีผู้ชายคนหนึ่งโกรธมาก ขับรถบุกมาถึงสถานีโทรทัศน์เลยนะคะ มาถามหาว่าใครเป็นคนดูแลเพจ Facebook พอรู้เป็นคุณเดวิดก็ขอจะเจอตัวให้ได้
โชคดีที่พนักงานต้อนรับไหวตัวทัน รีบโทรเรียกตำรวจ ผู้ชายคนนั้นก็เลยหนีไปก่อน แต่เหตุการณ์นั้นทำเอาคุณเดวิดหลอนไปเป็นเดือนเลยครับ ต้องคอยระวังตัวเวลาเดินเข้าเดินออกที่ทำงาน
เห็นไหมคะภู เหตุการณ์นี้มันสอนให้รู้เลยว่า ถ้าเราเข้าใจผิดๆว่าการเปลี่ยนใจคนคือการเอาข้อมูลไปฟาดหัวเขา มันนับจากจะไม่ได้ผลแล้ว มันยังอันตรายด้วย
ถูกต้องครับ มันทำให้เราเสียเวลา เสียสุขภาพจิต และที่สำคัญคือ มันทำให้เราท้อแท้ จนเราไม่อยากจะคุยกับคนที่คิดต่างอีกต่อไป เราจะมองว่าพวกเขาโง่ พวกเขาบ้า หรือเป็นคนไม่ดีไปเลย ซึ่งนั่นคือการเสียโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากครับ
เสียโอกาสที่เราจะได้ทำความเข้าใจกัน เสียโอกาสที่จะช่วยให้เขารู้ความจริง หรือเสียโอกาสที่เราเองจะได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆจากเขา นี่แหละค่ะคือราคาที่เราต้องจ่าย ถ้าเราไม่รู้วิธีการที่ถูกต้องในการเปลี่ยนความคิด แต่จุดพีคของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ฟัง ในขณะที่คุณเดวิดแกกำลังเดินสายบรรยาย และหากินกับความคิดที่ว่าคนเราไม่มีทางเปลี่ยนใจกันได้ แกก็เริ่มรู้สึกตังหงิดหงิดใจค่ะ เพราะโลกความเป็นจริงที่แกเห็น มันดันตรงกันข้ามกับสิ่งที่แกเชื่อ
ตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดเลยคือเรื่องการแต่งงานของเพศเดียวกันในอเมริกาค่ะ คุณเดวิดแกสังเกตว่าในปี 2012 คนอเมริกันส่วนใหญ่ยังคัดค้านเรื่องนี้อยู่เลย แต่พอปีถัดมาคือปี 2013 อยู่ดีๆ เสียงส่วนใหญ่ก็พลิกกลับมาสนับสนุนเฉยเลย
เร็วมากนะครับ แค่ปีเดียวพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คุณเดวิดแกเลยฉุกคิดว่า อ้าว ที่แกเคยไปนั่งเถียงกับชาวบ้านในเน็ตแทบตาย เถียงกับคนที่เชื่อว่าการแต่งงานเพศเดียวกันจะทำลายสถาบันครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้ จู่ๆข้อโต้แย้งจากคนพวกนั้นมันก็หายไปหมด
ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะคะ ลองดูเรื่องใกล้ตัวเราก็ได้ อย่างเรื่องการสูบบุหรี่ สมัยก่อนใครๆ ก็สูบในออฟฟิศ สูบในร้านอาหาร หรือสูบบนเครื่องบินกันเป็นเรื่องปกติ แต่ดูเดี๋ยวนี้สิคะ ถ้าใครหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดในห้องแอร์นี่โดนมองแรงแน่นอน
จริงครับ เรื่องกัญชาหรือเรื่องสิทธิสตรีก็เหมือนกัน จากสิ่งที่สังคมเคยต้านสุดตัวกลายเป็นเรื่องปกติได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้คุณเดวิดเริ่มมีความหวัง และย้อนกลับไปนึกถึงความทรงจำวัยเด็กเรื่องคุณอาของเขา
เรื่องนี้ซึ้งมากค่ะ คือคุณเดวิดมีคุณอาที่เป็นเกย์ อาแกเก็บเงินจากการเป็นหน่วยกู้ชีพ ไปเปิดร้านขายดอกไม้ในเมืองเล็กๆ แต่ก็โดนเจ้าของตึกรังแกข่มขู่สารพัด เพราะรังเกียจที่แกเป็นเกย์ จนอาต้องโทรมาขอความช่วยเหลือจากพ่อของคุณเดวิด
พ่อของคุณเดวิดพอวางสายปุ๊บ ก็รีบพาลูกชาย คือคุณเดวิดเนี่ยขับรถบึ่งไปที่ร้านเลยครับ พ่อเดินเข้าไปเคลียร์กับเจ้าของตึก บอกว่าถ้ายังไม่เลิกข่มขู่จะมีเรื่องนะ จนอีกฝ่ายยอมถอย แต่สิ่งที่ฝังใจคุณเดวิดคือ ตอนขับรถกลับ พ่อแกนั่งเงียบกริบไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย
เพราะสมัยนั้นการเป็นเกย์ในรัฐมิสซิสซิปปีมันเป็นเรื่องต้องห้ามไงคะพ่อเลยต้องเก็บเงียบ แต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบันสิคะ ตอนนี้คุณอาของเขาใช้ชีวิตเปิดเผยได้อย่างมีความสุข เพื่อนๆ LGBTQ ของคุณเดวิดก็ลงรูปงานแต่งงานกันโครมคราม
นี่คือหลักฐานคาตาเลยครับว่า ความคิดของสังคมเปลี่ยนได้จริง ๆ คุณเดวิดแกเลยเปลี่ยนจากคนที่สิ้นหวัง กลายเป็นคนขี้สงสัยแทน แกเลยไปตามหานักวิทยาศาสตร์ เพื่อถามคำถามที่กวนใจแกว่า ตกลงมนุษย์เราเถียงกันไปทำไม
แกไปคุยกับนักวิทยาศาสตร์ด้านการรู้คิด ชื่อคุณฮูโก้เมอร์ซีเอค่ะ ซึ่งคำตอบที่คุณฮูโก้ให้มาน่าสนใจมาก เขาบอกว่าธรรมชาติไม่ได้สร้างมนุษย์มาให้เถียงเพื่อเอาชนะคะคานกันนะคะ
เอาแล้วเราเถียงกันทำไมครับ
เราเถียงเพื่อหา consensus ร่วมกันต่างหากค่ะ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม เราต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม การที่เรามีความเห็นไม่ตรงกัน แล้วเอาหัวมาชนกัน เอาความคิดมางัดกัน มันคือกระบวนการคัดกรองสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้เผ่าเราอยู่รอดค่ะ
เข้าใจเลยครับ สมมุติว่ากลุ่มเรากำลังหลงป่า คนหนึงบอกไปทางซ้าย อีกคนบอกไปทางขวา การเถียงกันก็คือการเอาข้อมูลมาแชร์กันว่าทางไหนปลอดภัยที่สุด ไม่ใช่การเถียงเพื่อให้ใครคนใดคนหนึ่งดูฉลาดกว่า
ถูกต้องค่ะ คุณฮูโก้เขายังเปรียบเทียบให้เห็นภาพอีกว่า ถ้ามนุษย์เราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดกันได้จริง ๆ โลกนี้คงเหมือนเมืองของคนหูหนวก คือคงไม่มีใครคุยกันแล้วเพราะพูดไปก็ไม่มีประโยชน์
คมมากครับ ดังนั้นการที่เรายังเถียงกันยังคุยกันอยู่ แสดงว่าลึกๆแล้ว สมองของเราถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนแปลงได้ครับ การเถียงไม่ใช่บั๊กหรือข้อผิดพลาดของระบบสมอง แต่มันคือฟีเจอร์ หรือลูกเล่นสำคัญที่ทำให้เผ่าพันธุ์เราพัฒนามาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ พอเรารู้แล้วว่าธรรมชาติสร้างให้เราเถียงกันเพื่อหาทางออกร่วมกัน และสมองของเราก็พร้อมจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาคำถามที่ตามมาคือ แล้วทำไมเวลาเราพยายามจะไปเปลี่ยนใจใครจริง ๆ มันถึงได้ยากเย็นแสนเข็ญขนาดนั้นล่ะครับ
นั่นเป็นเพราะเราเข้าใจคำว่าการโน้มน้าวใจหรือ persuasion ผิดไปค่ะคุณผู้ฟัง หลายคนพอได้ยินคำนี้จะนึกไปถึงการสะกดจิต การล้างสมอง หรือเลวร้ายสุดคือนึกถึงการหลอกลวงให้คนอื่นทำตามที่เราต้องการ
ใช่ครับ เรามักจะมองว่าการโน้มน้าวคือการทำยังไงก็ได้ให้อีกฝ่ายแพ้ แล้วยอมสยบแทบเท้าเรา
แต่ในหนังสือเล่มนี้เขาให้นิยามใหม่ที่สวยงามมากค่ะ เขาบอกว่าการโน้มน้าวใจที่แท้จริง คือการทำให้คนอื่นเปลี่ยนความคิดด้วยความสมัครใจ ย้ำนะคะว่าต้องสมัครใจ ไม่ใช่การบังคับขู่เข็ญ
คำนี้สำคัญมากครับ บังคับกับโน้มน้าวไม่เหมือนกัน ถ้าคุณเอาปืนไปจ่อหัวใครให้เขาพูดว่าโลกร้อนมีจริง อันนั้นเขาเรียกว่าบังคับครับ เขาอาจจะพูดตามที่คุณต้องการเพื่อให้รอดตาย แต่ในใจเขาไม่ได้เปลี่ยนความคิดเลย
ถูกต้องค่ะ ผู้เขียนเขาเลยมีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆ เขาบอกว่าความคิดของคนเรามันเหมือนกับเส้นเชือกค่ะ ผู้ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเรามีเชือกวางอยู่บนโต๊ะ แล้วเราพยายามจะดันเชือกไปข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นคะ
เชือกมันก็ไม่ไปข้างหน้าสิครับ มันจะย่นเข้าหากัน ยิ่งออกแรงดัน มันก็ยิ่งขด ยิ่งยุ่งเหยิงกว่าเดิม
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราทำเวลาเราไปเถียงแบบเอาเป็นเอาตาย เรากำลังพยายามดันความคิดของเราใส่หัวเขา ยิ่งเราดันแรงเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งสร้างกำแพงต่อต้านแรงเท่านั้น วิธีที่ถูกต้องในการขยับเชือก คือเราต้องดึงมันเบาๆค่ะ จูงมันให้ตามเรามา
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ ดันเชือกไม่ได้ ต้องดึงเชือก แล้วทีนี้เราจะดึงยังไงให้เขายอมตามเรามาล่ะครับ
กุญแจสำคัญดอกแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะอ้าปากพูดอะไรออกไป ให้ถามตัวเองก่อนว่าทำไม หรือเจตนาของเราคืออะไร เราอยากเปลี่ยนใจเขาไปทำไม
ลองยกตัวอย่างจากในหนังสือได้ไหมครับ เผื่อคุณผู้ฟังจะนึกภาพตามได้ชัดขึ้น
ได้เลยค่ะ มีตอนหนึ่งที่คุณเดวิดเถียงกับคุณพ่อเรื่องทฤษฎีสมคบคิดทางการเมือง เถียงกันหนักมาก งัดข้อมูลมาสู้กันจนเหนื่อยทั้งคู่ จนสุดท้ายคุณเดวิดแกหยุด แล้วถามใจตัวเองว่า นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ เราอยากเอาชนะพ่อเหรอคำตอบคือ ไม่ใช่นี่นา
แล้วแกทำยังไงต่อครับ
แกเปลี่ยนท่าทีเลยค่ะ แกบอกพ่อไปตรงๆว่า พ่อครับ ผมรักพ่อนะ ที่ผมเถียงเนี่ย เพราะผมเป็นห่วง ผมไม่อยากให้พ่อโดนคนในเน็ตหลอก ผมอยากให้เราเข้าใจตรงกัน เพราะผมรักพ่อ
แล้วผลเป็นยังไงครับ
เชื่อไหมคะว่าการเถียงแบบเอาเป็นเอาตายจบลงทันที คุณพ่อแกเสียงอ่อนลง แล้วยอมรับว่าจริง ๆ แกก็ไม่ได้มั่นใจในข้อมูลพวกนั้น100%หรอก แค่แกกลัวว่าแกจะถูกหลอกเหมือนกัน กลายเป็นว่าพ่อลูกได้นั่งคุยกันดีๆ ได้แลกเปลี่ยนกันว่าแหล่งข้อมูลไหนเชื่อถือได้บ้าง
นี่สินะครับ คือพลังของการดึงเชือก พอเราวางถุงกาว เอ้ย วางถุงอัตตาลง แล้วพูดด้วยความห่วงใยจริง ๆ อีกฝ่ายเขารับรู้ได้ครับว่าเราไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเขา แต่มาเพื่อช่วยกันหาความจริง
ใช่ค่ะ ดังนั้นสรุปง่ายๆสำหรับส่วนนี้คือ เลิกคิดที่จะเอาชนะในการโต้เถียงค่ะ แต่ให้เปลี่ยนเป้าหมายเป็น เรามาช่วยกันหาความจริง หรือเรามาคุยกันเพราะความหวังดีแทน ถ้าตั้งโจทย์ถูก วิธีการพูดของเราจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ แล้วผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ที่ดาวพูดมาทั้งหมดนี้ มันคือหัวใจสำคัญเลยนะครับ และมันยืนยันว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงได้รับคำชมถล่มทลายจากนักคิดนักเขียนทั่วโลก
ใช่ค่ะ มีคนดังๆ หลายคนเลยนะคะ อย่างคุณ Daniel Pink นักเขียนระดับ bestseller ที่เขียนหนังสือ Drive ก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่สังคมเรากำลังต้องการอย่างที่สุดในนาทีนี้เลยค่ะ เพราะมันช่วยชี้ทางให้เห็นว่า
การพูดคุยด้วยความเมตตา มันสามารถแทนที่การโต้เถียงที่ต้องมีคนแพ้คนชนะได้
คือมันไม่ใช่หนังสือวิชาการที่อยู่บนหอคอยงาช้างนะครับ แต่มันคือคู่มือภาคปฏิบัติที่เอาไปใช้ได้จริง ไม่ว่าจะคุยกับเพื่อนร่วมงาน คุยกับคู่รัก หรือคุยกับคนในครอบครัวที่เห็นต่างกันสุดขั้ว โดยที่ไม่ต้องทำลายความสัมพันธ์
ทีนี้คุณผู้ฟังคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ในตอนต่อๆไปของซีรีส์นี้ เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องอะไรบ้าง บอกเลยว่าเนื้อหาในสารบัญเนี่ยน่าสนใจทุกบทเลยค่ะ
เริ่มจากตอนหน้าเราจะเข้าสู่บทที่ 1 ที่ชื่อว่า Post Truth หรือยุคที่ความจริงไล่ตามความเชื่อไม่ทัน เราจะมาดูกันว่าทำไมบางทีความจริงถึงไม่มีความหมาย และอะไรที่ทำให้เราหลุดออกจากโลกแห่งความจริงได้
แล้วก็จะมีเรื่อง Deep Canvassing หรือเทคนิคการเคาะประตูบ้านคุย อันนี้น่าทึ่งมากค่ะ เป็นวิธีการที่นักเคลื่อนไหวทางการเมืองใช้คุยกับชาวบ้าน แล้วสามารถเปลี่ยนใจคนในเรื่องยากๆ ได้ภายในเวลา 20 นาที
20 นาทีเองเหรอครับ สุดยอดเลย นอกจากนั้นยังมีเรื่อง Street Epistemology หรือญาณวิทยาข้างถนน ชื่อดูยากนะครับ แต่มันคือวิธีชวนคุยแบบนักปราชญ์ให้คนฉุกคิดหาคำตอบด้วยตัวเอง
ยังไม่หมดนะคะ เราจะไปคุยกันเรื่อง tribalism หรือการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายด้วย ว่าทำไมสมองเราถึงชอบแบ่งเขาแบ่งเรา แล้วทำไมการอยู่ผิดกลุ่มถึงทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด
ฟังแค่นี้ผมก็ตื่นเต้นแล้วครับ ผมว่าการเดินทางไปกับหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่แค่การเรียนรู้วิธีเปลี่ยนใจคนอื่นนะครับ แต่มันคือการเดินทางเพื่อเปลี่ยนตัวเราเองด้วย
จริงที่สุดค่ะ พอเราเข้าใจกลไกสมอง เข้าใจที่มาที่ไปของความคิด เราจะใจเย็นลง เราจะฟังเก่งขึ้น และเราจะเข้าใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้น
และเมื่อนั้นแหละครับ เราจะเป็นเหมือนแสงเล็กๆ ตามชื่อรายการ หิ่งห้อยเพื่อนบ้านของเรา ที่แม้แสงจะไม่จ้ามาก แต่ถ้ารวมกันหลาย ๆ ดวง ก็ช่วยลดความมืดมิดความขัดแย้งในสังคมลงได้ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอฝากบทนำของ How Minds Change ไว้เท่านี้นะคะ การเดินทางเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เตรียมตัวพบกับบทที่ 1 ในตอนหน้า มาร่วมเดินทางสำรวจจิตใจมนุษย์ไปกับพวกเรานะคะ
สำหรับวันนี้ผมและดาวต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หิ่งห้อยเพื่อนบ้าน